วันนี้เป็นวันแรกที่มีการปิดด่านชายแดนจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ หลังจากไทยมีมาตรการตอบโต้กัมพูชา โดยมีหนังสือคำสั่งจากกองกำลังสุรนารีลงวันที่ 7 มิถุนายน 68 เรื่องมาตรการควบคุมจุดผ่านแดนถาวร จุดผ่อนปรนการค้าในพื้นที่ชายแดน ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ตามคำสั่งของกองทัพบกและกองทัพภาคที่ 2 ทั้งนี้การกำหนดมาตรการของวันเปิดปิดดังกล่าวแต่ละจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าก็มีรายละเอียดวันเปิดปิดที่แตกต่างกัน ขณะที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ได้มีการปรับเวลาวันในการเปิดปิด จากเดิมเปิดทุกวันปรับเป็นเปิด 3 วันต่อสัปดาห์ ได้แก่จันทร์พุธศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยเมื่อเวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังประตูด่าน จุดผ่านแดนถาวรช่องจอม พบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงา โดยที่ฐานกลางเจ้าหน้าที่ทหารได้มีการปิดกั้น ไม่อนุญาตให้ประชาชนผ่าน ขณะที่หน้าด่านประตูมีการปิดประตูหลัก พร้อมทั้งคล้องกุญแจจากฝั่งไทยอย่างมิดชิด โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคอยดูแลทุกพื้นที่ ส่วนฝั่งกัมพูชาสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่หน้าด่านของกัมพูชา พากันมายืนถ่ายภาพหมู่ โดยมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ไทย และชวนให้บันทึกภาพร่วมกัน แต่ถูกเจ้าหน้าที่ไทยปฏิเสธ เนื่องจากผู้บังคับบัญชาสั่งการไม่ให้ถ่ายภาพร่วมแต่อย่างใด ทั้งนี้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 68 เป็นต้นไป ประชาชนทั้งสองประเทศผ่านเข้าออกได้ โดยใช้พาสปอร์ตหรือ border pass เท่านั้น จำกัดการส่งออกสินค้ายุทธภัณฑ์ตามกฎหมาย งดการส่งออกสินค้าเพื่อการก่อสร้าง เช่น ปูนซีเมนต์ เหล็กเส้น หรือสินค้าอื่น ตามดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจณเวลานั้นส่วนยานพาหนะทุกประเภทเข้าออกได้ตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ให้ปฏิบัติตามระเบียบและตามหลักสากล ต่อมาเมื่อเวลา 10 นาฬิกาได้มีทหารของกัมพูชานำแผงเหล็กมาปิดกั้นประตูทางฝั่งของกัมพูชา พร้อมจัดทหารกัมพูชาได้เฝ้าระวังเช่นกันทั้งนี้มีรายงานว่าบริเวณหน้าด่านช่องจอมที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านด่านตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ได้สังเกตเห็นรถของด่านตรวจคนเข้าเมืองกาบเชิงรถกระบะและรถโดยสาร2แถวโดยสารชาวกัมพูชาจำนวน68คนพร้อมของกลางเช่นกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาบริเวณหน้าด่านเพื่อผลักดันกลับประเทศเนื่องจากเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย ด้านคุณวาสนานานุ่วมสื่อมวลชนสายทหารโพสต์ข้อความระบุว่าช่องทางธรรมชาติปิดหมดแล้วกลาโหมแจงสถานการณ์ไทยกัมพูชายังไม่ปิดด่านแต่เพิ่มความเข้มงวดเว้นช่องทางธรรมชาติที่ได้ปิดไปแล้วตั้งแต่ตอนปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แจ้งเหตุมีมาตรการเข้มเพราะเขมรเพิ่มเติมกำลังมีการดัดแปลงที่มั่นทางการทหารเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุไม่พึงประสงค์มีผลกระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งไทยกัมพูชาตามแนวชายแดนพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมชี้แจงสถานการณ์ในเวลานี้มีมาตรการเข้มงวดเกี่ยวกับการเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาว่า 1. การกำหนดมาตรการต่างๆที่มีการยกระดับตามแนวชายแดนครั้งนี้เป็นไปตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ตามนโยบายรัฐบาลและมีการกำกับดูแลทางนโยบายโดยกระทรวงกลาโหม 2. ในการผ่านจุดผ่านแดนกัมพูชาขั้นที่ 1 และ 2 การปฏิบัติปัจจุบันอยู่ในขั้นเพิ่มความเข้มงวดยังไม่ได้มีการปิดจุดผ่านแดนเว้นช่องทางธรรมชาติที่ได้ปิดไปแล้วช่วงที่มีการยกระดับการปราบปรามขบวนการยาเสพติดและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเวลาที่ผ่านมา 3. สาเหตุที่ประเทศไทยต้องกำหนดมาตรการนี้เนื่องจากมีการเพิ่มเติมกำลังของทหารฝ่ายกัมพูชาตามแนวชายแดนและมีการดัดแปลงที่มั่นทางการทหารซึ่งอาจมีความเสี่ยงที่อาจเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งไทยกัมพูชาตามแนวชายแดนอย่างไรก็ตามรัฐบาลยังมีความห่วงใยผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนจึงกำหนดข้อยกเว้นภารกิจจำเป็นต่างๆไว้ด้วย
ขออนุญาตอ้างอิงจากกรณีที่สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์เมื่อโพสต์เฟซบุ๊กไปล่าสุดนี่ค่ะพูดถึงเรื่องของผลกระทบหากมีการเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะบอกว่า สินค้าที่จะเข้าไปในกัมพูชาของไทยเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบมากกว่า กัมพูชาจะได้รับผลกระทบ อันนี้รัฐบาลได้มีการประเมินแล้วไหมคะว่าการเปิดปิดด่านชายแดนเนี่ยค่ะจะส่งผลกระทบต่อการขนส่งสินค้าด้วยหรือไม่ตามที่ สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ หนึ่งนะครับการเปิดปิดด่านไม่ได้มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการค้าเลยนะครับที่ผมพูดไปแล้วการเปิดปิดด่านเป็นเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของคน ผลกระทบที่อาจจะเกิดต่อการค้าอาจจะมีนะครับซึ่งเราได้คำนึงถึงไว้แล้วถึงได้มอบอำนาจให้แต่ละจุดภายใต้ ทหาร Control Command เนี่ยนะครับ เป็นผู้ดูความเหมาะสมของการเปิดและปิด ผมจึงกลับไปที่ประเด็นเดิมว่าเรายังไม่ได้ปิดด่าน เราปรับเวลาการเปิดปิดด่านและจำกัดการเข้าออกของคนนะครับ และไม่ใช่ทุกด่านเปิดปิดเวลาเดียวกันและจำกัดคนประเภทเดียวกันแต่ว่าเราดูตามความเหมาะสม ส่วนเรื่องใครได้ผลกระทบมากน้อยกว่ากันนั้นก็ เราก็ได้คำนึงถึงครับแล้วเราคิดว่าผมขอตอบในส่วนของไทยเท่านั้นนะฮะเราไม่มีปัญหาครับ
ขออนุญาตครับจากช่อง3นะครับ ท่าทีของสมเด็จฮุนเซนในวันนี้ครับอาจจะมีคนวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นเหมือนกับการเมืองภายในค่อนข้างเยอะครับ ทางการไทยจำเป็นจะต้อง ทำความเข้าใจกับสังคมของเรายังไงบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องชายแดนตอนนี้ครับ
เรา ก็ที่ผมออกมาแถลงข่าวทุกวันเนี่ยนะครับ ก็ผมก็พยายาม เชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยเข้าใจในจุดยืนของเรา สิ่งที่ผมพยายามพูด ตอนนี้ก็คือ และเมื่อวานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีทาง หน่วยงานทหารมาร่วมแถลงกับเราด้วยและหลังจากนี้ก็จะมี เป็นตามความจำเป็นนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทราบว่า ทั้งรัฐบาลทหารตอนนี้ มีแนวทางเดียวกันนะครับและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนไทยถูกนำมาเป็นตัวตั้งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่สิ่งอื่นนะครับแล้วก็ความอธิปไตยแห่งรัฐก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนอยู่ ใน ทิศทางเดียวกันนะฮะอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วก็จะเดินหน้าไปพร้อมๆกัน ก็อยากให้พี่น้องชาวไทย สบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าเราไม่ได้ ช้า เรามีการหารือกันทั้งหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานรัฐมีการเดินหน้าทางมาตรการทหารก็จริงแต่ก็มีการเดินหน้าทางมาตรการทางการทูตด้วยกันไปพร้อมๆกันนะครับผมถึงได้ย้ำถึงการยืนยันว่าแม้จะมีการ มีมาตรการเรื่องด่านเกิดขึ้นแต่เราไม่ได้ทิ้งความพยายามที่จะใช้กลไกทวิภาคี JBC ที่กำลังจะมาถึง ให้เป็นทางออกอย่างสันติวิธีนะครับ โอเคนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับ
เพิ่มเติมอีกคำถามหนึ่งค่ะ คือสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยพอดูจนถึงวันนี้เนี่ยคนภายนอกอาจจะเหมือนประชาชนสองประเทศเนี่ยอาจจะรับรู้ถึงภาวะความตึงเครียดของสถานการณ์และจะขออนุญาตถามกระทรวงการต่างประเทศอะค่ะว่าคือประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าใจสถานการณ์ของไทยกัมพูชาตอนนี้แค่ไหน แล้วก็ด้วย เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่ มีการประเมินว่ากัมพูชาเนี่ยพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ไปให้หลาย ๆ ประเทศได้เข้าใจว่าไทยเนี่ยเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่จู่โจมหรือว่าลุกรานทางกัมพูชาก่อน อันนี้ขออนุญาตถามว่านานาประเทศในอาเซียนเนี่ยมีความเข้าใจสถานการณ์นี้มากแค่ไหน แล้วก็พุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยไหมคะ
ไม่ครับ พุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยไหมไม่ครับ เพราะว่า เขาไม่ใช่คนเดียวที่สื่อสารนะครับ เราก็สื่อสารไปสู่ประเทศอาเซียนและมิตรประเทศอื่นๆเราสื่อสารเพื่อ ทำความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ based on ความเป็นจริงว่าอะไรเกิดขึ้น และสิ่งที่เราสื่อสารก็คือเราจัดการปัญหาเองได้ เราจะจัดการปัญหาด้วยกลไกทวิภาคี ถึงจุดนี้เรายังไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศที่3นะครับ ประเทศที่3ที่สนใจและอยากรู้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขอซักถามข้อเท็จจริง เพราะเขาก็เป็นมิตรประเทศนะฮะเป็นประเทศในอาเซียน เช่นมาเลเซียเป็นต้นนะครับก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นที่จะอธิบายและแจ้งให้ทราบถึงข้อความเป็นจริงว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วงในชั้นนี้นะครับ